สวยแล้วเนาะมีทางเดินแล้ว
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราก็ทำภารกิจนี้นะคะ นี่นะหลังจากที่ส่งแอดมินน้อยมาเสร็จแล้วก็ช่วยปุ๊นะคะ กวาดลานเสร็จแล้วนะ นี่นะคะ นี่ลุงช่างตัดแล้วนะคะ เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะทุกคน เนี่ยเราก็ จะมาเอา เศษหญ้านะคะ ใส่กระสอบแล้วก็ไปใส่ที่โคนต้นไม้นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม
มาแล้วเจ้าค่ะอ่ะวันนี้ก็ได้ อ่ะตอนนี้ก็กำลังเสริมของเราก็มาช่วยนะแม่พีกกอก ค่ะ เพราะว่า เราทำภารกิจเสร็จเราก็ไปล้างมือล้างไม้กินข้าวอย่างมีความสุข
อยากมีความสุข
เพราะว่าลุงบอกว่าวันนี้เล่นหญ้าทั้งวัน
เป็นหญ้าไปทำปุ๋ย
วันนี้เราจะอยู่กับหญ้าทั้งวันนะวันนี้ FC ก็ดูคลิปหญ้าทั้งวันเด้อมือนี้เด้อพี่น้อง เป็นการปรับ ภูมิทัศน์สวนหย่อมให้มีความสวยงาม นะ
ว่าแต่หญ้ามันจะเบามันก็ไม่เบานะเนาะ
ไม่เบามันเปียกน้ำ
มันเปียกใช่
แต่ถ้ามันไม่เปียกนี่งัดเต็มถุงโลด
อืม
พอดีหญ้ามันโดนน้ำมันก็เลย น้ำหนักมันก็เลยขึ้นเพิ่มขึ้น ได้โอ้ พี่น้องหลังจากที่ ใช้เครื่องตัดหญ้ารุ่นใหม่ไปแล้วก็ใช้รุ่นปัจจุบัน
ใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ที่แบบซุกนะเสร็จแล้วนะเพราะว่าตรงที่เดิน เขาเรียกว่าอะไรเนินกว้างเนาะเนินกว้างก็สามารถตัดได้นะคะทุกคนมันจะ เขาเรียกว่าอะไรซุกไปได้ง่ายมากนะคะแต่ตรง เนี่ยตรงโคนไม้นะคะหรือว่าเนี่ย รอบต้นไม้นี่คือ
จะพาไป วัด
ฮะ
พาไปปล่อยวัด
สวยแล้วนะคะเราลุงช่างจะตัดหญ้าให้ไม่รู้ไปไหม
ขึ้นรถจะพาไปปล่อยวัด
โอเค นะคะลุงก็ใช้นะคะเครื่องตัดหญ้านะคะแบบนี้คือมันก็สะดวกนะคะในการ มันจะเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเนาะนี่นะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะเป็นแผนกเก็บนะทุกคน โอ้ย เฮ้ย
อย่างดีๆนะคะ
นี
รถ่ออกแล้วเด้อ
ไป นะคะ
ไป เราจะไปตัดสวน
เราขึ้นทางเหนือนะคะไปทำปุ๋ยนะคะ นู่นล่ะค่ะท้ายซอยนะคะ
เราจะพาทุกคนไปตัดสวนเด้อพี่น้องโอ้
ท้ายซอยนะคะให้มีรถอีแตน
โอ้
ให้มีรถอีแตนถึงมันแล่นบ่ไหว
โห
ก็แสนปลอดภัยขับไปบ่เคยลง นะคะเนาะ ไปเราไปเที่ยวชมนะคะ จะพา อะไรนะไปเที่ยวชม พาไปเที่ยวชมทุ่งนะคะ เราจะขึ้นทางเหนือนะคะไปสวนชะอมนะคะพริกนะคะใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยธรรมชาติของเรานะคะถึงแล้ว
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วผู้โดยสาร
โอ
โอ้ทราบ
้
ถึงกันแล้วเรา
เดี๋ยวถอยแป๊บนึงนะผู้โดยสาร
ถอยนะคะ
ใจเย็น
โอ
ใจเย็นนะเดี๋ยวรถจะถ้อยให้นะจะได้ลงง่ายๆฮะ
จ้า อืม ถอยไปไหน
แล้วเอาไปไกลแท้
โอเค
มันจะเลยแล้วต้นชม
พี่ มันเลย
อ่ะเลยเหรอเอาโอ้โหไม่เป็นไรครับพี่น้องถอยรถมา
เลย ขับเอาไป
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวพอตรงนี้แหละ
โอเค
พอดี
โอเค
โอ้
ถึงแล้วนะคะ
เจอสวยมาก
ฝีมือไม่ดาเขาจะทำให้โล้น
โอ้สวยมากเลยค่ะ
นี่แหละ
แล้วมันก็จะ
เราจะปกคลุมดินใส่ปุ๋ยแล้วก็ปกคลุมดิน
ใส่ดิน
โอเคป้า
ไปด้วยถึง
ใส่ดินใส่ตรงนี้เลยเอ้า
ไป เราใส่กัน
นี่ค่ะ FC ทุกคนเดี๋ยวเราจะขนจากรถตรงนี้นะคะ
จะตั้งตรงไหนดี
เราจะขนจากรถตรงนี้แล้วก็ลง
โอ้หน่อไม้แม่พี่
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยว
หน่อไม้ตั้งเจ้าพ่ออยู่หน่อใหญ่แค่นี้
อุ้ย ยาของช่างใหญ่รัก
หน่อใหญ่มาก
อ๋อ
เลยไหมรักเลยไหม
ฮะ
รักเลยไหม
อุ้ยถ้าจะแกงก็เดี๋ยวค่อยมาสับเอา
ไหนดู
ยังไง
ไหน
ยังไงโนโยโย่น่ะ
โอ้หน่อไม้ช่างใหญ่ เดี๋ยวพาแม่ดาลักหน่อไม้ช่างใหญ่เลยดีไหมเรา
ถ้าเราจะแกงเรา ถ้าเราจะแกงเราก็ไม่ต้องบอกลุงช่างนะแกงสุกแล้วถึงบอกว่า
อุ้ย FC อย่าไปบอกลุงช่างนะว่าเราจะลักหน่อไม้
เดี๋ยวแกงสุกแล้วค่อยบอกว่าเอาจากสวนลุงช่างนั่นแหละนะคะ
อย่า นะอย่าเลยนะ FC
ลุยแล้วนะคะโอ้พริกดกขนาดเลยแม่พี่
นะคะลุยแล้วนะคะลุยแล้ว
ฮะ
พริกดกขนาดเลยนี่
ใช่
โอ้ยพริกดกขนาดเลยประลำประเลือพี่น้อง
งามมาก
เราใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ FC
ดูพริกนะ ป๊าดนะคะ
เราก็เอาหญ้ามาทำปุ๋ยปกคลุมดินนี่แหละ
ชะอมก็กำลังจะขึ้นสวยเลยนะคะ
เนี่ย เดี๋ยวมันก็ได้
นี่นะคะ FC นี่
มันจะได้ปุ๋ยจากหญ้านี่แหละนี่
โอ้
ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ
สุดยอด สุดยอดเลย
ถ้าเรามีปุ๋ยคอกนะคะเราก็ปุ๋ยคอกมาใส่ถ้าเราไม่มีเราก็เอาหญ้านี่แหละมาใส่นะคะ
ยอดเลยนะคะทุกคน
ปกคลุมไปด้วยนะคะ ปกคลุมไปด้วยแล้วก็มันก็จะเป็นปุ๋ยในต่อไปนะคะหมูค่ะ
เราก็จะลำเลียง
ปกคลุมดิน
ไปให้
โอเคนะคะจะได้รวดเร็วนะคะแล้วก็ไปเก็บนะคะไปกวาดช่วยลุงสร้างตัดอยู่นะคะ
ไม่ได้ เอาจะไปส่ง เอาไปได้อยู่นะ
ได้อยู่ นี่นะคะเพราะว่าดินของเรามันไม่มีอะไรนะมันไม่มีหน้าดินมันไม่มีปุ๋ยนะคะ
สุดยอดสุดยอด
เราก็จะใส่ แล้วก็ปกคลุมหญ้าที่มันขึ้นมาใหม่ด้วย เอามาทางนี้แอน
เนี่ยเราใส่ก้อนไม้นี่เดี๋ยวมันก็ออกเยอะแล้วนี่
เอา
นะ ไปสองคนมันหนัก
ไปอันนี้หนักอันนี้หนักไป
ไปสองคน
หนักหาม เอาคนเดียวมันหนัก
หนักไปสองคน
โอ้ชะอมกำลังออกยอดเลยผักเน่าผักเน่าอ่ะ
แอนก็กินได้พ่อโอเค
เออ
แอนก็มาเก็บกินได้
พอไหม
ฮะ
เอามาอีกเอามาอีก
พอไหมถ้าพอแล้วฉันจะเทใส่
ไปอีกไปอีก
เอามาทางนี้
ตรงนี้นะ เอาไป
โอ้ยเทต้นพริกนั่นก็ได้เฮ้ยเทต้นพริกนั่นก็ได้
เฮ้ยฉันจะเทใส่เงาตรงนี้
เออ
เอาไป
ในโคนตรงนี้นี่
โอ้ แอน
นะ
เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดอะไร
เร็วเร็วเร็วป้าดาเจออะไรป้าดาเจออะไร
เร็วเฮ็ด
แม่พี่เร็วเร็วแม่พี่ อุ้ยอุ้ยป้าดาดึง
ถ้าดินดีแล้วเจอเห็ด
วิ่ง ป้าดา
เห็ดอะไร
วิ่งว่องเลยพี่น้อง
ฮะ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรไหนไหน
นั่นไงนั่นไง
ฮะ
ขาวๆอยู่เต็มดินนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
ไหนไหนไหน
FC อย่าตีลังกานะ
เห็ดอะไร
นั่นเห็ดอะไร
ไหนเฮ็ดอะไรขาวขาว โอ
โอ้ย
้
นี่แหละถ้าดินอุ
นี่ไงนี่ไง
ดมสมบูรณ์
เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันยังน้อย
เหรอ
ค่อยนึกว่าเห็นเห็ดโคนนี่ตรงนี้ยิ่งเยอะออกเยอะเลย
นี่
นี่ นี่ ดู เต็มเลยนี่ นี่ เต็มเลย
วิ่งไปดูเห็ดโคนเราออกหรือยังมานี่
มวลมหาเห็ดครับพี่น้อง
ว้า
ใช่มันเยอะมากเลยนะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องมวลมหาเห็ดเต็มเลย
เห็ดฟาง
เฮ้ยเห็ดอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็มันอยู่ในกองฟาง
โอ้
อ๋อเห็ด
เห็ดฟาง
แต่ไม่ได้ฟางที่เราปลูกไงเห็ดฟางธรรมชาติ
โอ้ เต็มเลยครับพี่น้อง
โอ้
โอเค
ระทึกระทึกใจเจอเห็ดนะพี่น้อง
เยอะมากเยอะมาก
โห
ดูแต่ละคนนะดูพี่น้องดูแต่ละคนดูหน้านะ
โอ้
FC นะคะคอมเมนต์นะว่ากินได้ไหมนี่เห็ดเดือนเห็ดดาวนี่
โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
เห็ดแป้งนี่ มันเป็นเห็ดแป้งนะ
เห็ดแป้งใช่ไหมโอเคมันน่าจะกินไม่ได้
มันเป็นเห็ด
ผู้
นะสำหรับ
แป้ง
โดยสาร
ที่นี้ประมาณนี้ค่ะ
ฮะ